หลังจากที่น้องแน็ก พิมพ์นะคะ โพสต์คำแถลงการณ์นิวก็จะมาขอแถลงข่าวนะคะ อันดับแรกเลยนิวต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านส่งกำลังใจมาเนาะในคลิปคลิปนี้ค่ะ เมื่อวานนิวทำ เป็นครั้งแรกนะคะเอาจริงจากดราม่าที่ร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องแน็กเนาะเป็นคลิปแรกที่ทำแล้วน้ำตาไหลอาจจะเป็นเพราะแบบอินแล้วก็เพลงด้วยเนาะใดๆเลยนิวต้องขอขอบคุณนะคะ จากที่นิวดูเนี่ยคนที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดหัวใจให้นิวนะคะ จากคลิปนี้นะคะ จะมีสัญลักษณ์ของดอกทานตะวัน ตรงเนี้ยมันทำให้นิวรู้สึกว่า มันก็จะมีหลังจากคลิปที่ลงไปนะคะ จะเป็นดราม่ารูปแบบของมุมมองความแตกต่างที่นิวพูดถึงกลุ่มบางกลุ่มเท่านั้นนะคะของ น้องดอกทานตะวันเขาเนาะทีนี้เนี่ยมันก็จะมีบางท่านนะคะเข้ามาคอมเมนต์แล้วเพื่อที่ต้องการที่จะให้นิวทราบว่าเขาเลิกติดตามนิวนะคะ มันก็จะมีเข้ามาหลังบ้านแล้วก็เขาก็หายไปเนาะเพราะเขาบล็อกนิวแต่ใดๆเลยคลิปนี้ทำให้นิวเห็นว่ามีหลายๆท่านนะคะที่เป็น FC น้องแน็กแล้วก็ติดสัญลักษณ์ของน้องดอกทานตะวันเนาะมันก็ทำให้เห็นว่าคือเขาก็แยกแยะและนิวก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆนะคะเพราะว่าเจตนานิวเพียงแค่ต้องการ พูดในมุมที่ เหมาะ หรือไม่เหมาะสมควรหรือไม่สมควรนะคะในพื้นที่ของนิวเท่านั้น แล้วก็นิวอยากจะมา ที่นิวพูดไว้ข้างต้นก็คือน้องแน็กโพสต์คำแถลงการณ์นะคะนิวจะมาแถลงข่าวในมุมนี้ค่ะคือนิวก็คล้ายๆกับน้องแน็กนะคะทำตามเจตนารมณ์ของน้องแน็กน้องแน็กเขาจะให้แสงบรรดาจักรวาลชาลีนะคะตามน้องๆบรรดาน้องๆแล้วก็แบ่งแสง FC ไปให้นะคะส่วนนิวนะคะนิวมองว่าน้องๆโฮสที่ได้แสงจากน้องแน็กชาลีนะคะนิวก็อยากจะให้นะคะความสนับสนุนนะคะ ถ้าเพื่อนๆบางกลุ่มบางเพจจะเห็นนิวแล้วนะคะ คือนิวจะเข้าไปสังเกตการดูก่อนนะคะว่าไลฟ์ช่องนี้นะที่เขามารวมกันขึ้นจอนะคะ เป็นกลุ่มไหนเป็นกลุ่มที่ติดสัญลักษณ์แล้วน่ารักหรือเปล่าอะไรยังไงนะคะนิวก็จะเข้าไปส่งกำลังใจไปส่งกุหลาบให้ไปแบบไปสนับสนุนเขานะคะ ตามช่องต่างๆ ตามเพจต่างๆ ที่มีการขึ้นไลฟ์กันนะคะ ถือว่าเป็นการให้กำลังใจนะคะ ในเมื่อน้องแน็กให้แสงกับบรรดา host นิวก็อยากจะให้กำลังใจบรรดาเพจนะคะที่นำ host แล้วก็นำน้องแน็กเอามาแบบว่าตีแผ่แบบกระจายแบบว่า power ของแสงมากขึ้น นิวก็เลยอยากจะมาแถลงเอยอยากจะมาชี้แจงค่ะ ชี้แจงเหมือนกับว่าภาษาไทยลืมไปแล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ น้องแน็กแถลงการณ์นิวก็จะมาแถลงข่าวว่านิวก็เข้านะคะก็แต่ก็จะดูก่อนว่ากลุ่มไหนที่เขาอะไรยังไงนะคะแต่ถ้าเป็นกลุ่มที่จิ้นแล้วดื้อนิวก็จะไม่เข้าไปสนับสนุนนะคะเพราะว่าไม่ต้องการให้เขาต่อยอดในสิ่งที่มันไม่สมควรไม่เหมาะสมนะคะแต่นิวจะเข้าไปสนับสนุนคู่จิ้นแบบน่ารักคู่จิ้นแบบว่าไม่แบบก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะคะ คู่จิ้นที่มียังไงอะ มีการเคารพซึ่งกันและกันนิวจะเข้าไปนะคะ ซึ่งนิวก็ไปไล่ๆให้ยังไงให้กำลังใจอยู่นะคะ รวมไปถึงนิวจะบอกว่านิวเชื่อว่า FC น้องแน็กนะคะที่เป็น FC 100%เนี่ยเขาก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไปในแนวเดียวกันก็คือจะให้การสนับสนุนคู่จิ้นที่แบบจิ้นน่ารักจิ้นแบบจักรวาลชาลีนะคะไม่ได้คือจิ้นแบบน่ารักคิคุจิ้นแบบเพื่อนมิตรภาพ แล้วก็พี่แล้วก็น้องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นจิ้นในเชิงชู้สาวมันจะเป็นข้อจำกัดเกินไปตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินเราก็จะดูๆแล้วก็จะหลีกเลี่ยงอันนี้เป็นมุมมองของบางคนที่เป็นจักรวาลแล้วเป็น FC ของน้องชาลีแล้วก็สนับสนุนคู่จิ้นในจักรวาลแล้วก็ให้คำสนับสนุน host ในจักรวาลของน้องชาลีนะคะก็จะมีแนวความคิดไปในแนวเดียวกันเพราะว่ามันเป็นอะไรที่พลังบวกสร้างสรรค์นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นในแนวของคู่จิ้นแบบเชิงชู้สาวเนี่ยพอเขามีประเด็น drama กันเราก็จะไม่ค่อยเห็นอย่างนิวเนี่ยนิวจะไม่ทราบเลยว่ามีด้อมไหนบ้างเขามีปัญหากันเพราะว่าเราจะติดตามและทาง TikTok เขาก็จะส่งให้เราเห็นในมุมที่เราติดตามที่เราดูอยู่เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของด้อมคู่จิ้นที่แบบเชิงชู้สาวมัดมือชกอะไรกันเนี่ยแบบเกินเกินเลยเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้เห็นนิวก็จะไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นเหมือนข้อเสียอย่างหนึ่งพอเวลานิวพูดนะคะ2คลิปที่ผ่านมาเนาะที่เป็นประเด็น drama เกี่ยวกับด้อมดอกทานตะวัน บางกลุ่มที่มา ก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของนิวนะคะเขาก็จะมาแบบว่าเชิงน้อยใจเหมือนกับว่าเราไม่แฟร์เนาะไม่วิจารณ์ด้อมอื่นมันก็ทำให้นิวกลับมาทบทวนแล้วก็เห็นอีกมุมมองหนึ่งว่าเพราะว่าเราไม่ได้ติดตามเราก็เลยไม่ทราบเลยว่าเออเขามีประเด็น drama กันมีการแบบว่า ยังไงอะ ยังไงอะถกเถียงมีวาทกรรมกันในมุมมองที่แตกต่างเพราะว่าต่างคนก็อยากจะจิ้นในเมนของตัวเองอะเนาะนิวเข้าใจเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมนี้นิวก็ต้องขออภัยนะคะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปอินกับจิ้นจิ้นเชิงชู้สาวมันก็เลยทำให้เราไม่ได้เห็นแล้วก็ไม่ได้ทราบประเด็น drama สักเท่าไรนะคะตรงเนี้ยนิวก็อยากจะมาแจงไว้อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะด้อมไหนก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดเข้ามาก้าวก่ายแบบเกินความเหมาะสมนิวก็จะพูดจะเตือน ตามความเหมาะสมในมุมของนิวนะคะอีกอย่างถ้าเกิดจะบอกว่าให้นิวพูดเป็นลักษณะรายตัวไปนะคะมันก็จะต้องพูดในนามว่าบุคคลคนนี้อ้างชื่อว่าเป็นด้อมของ นี้นี้นี้มันก็จะต้องกล่าวถึงอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แตกต่างกันและอีกอย่างนิวไม่มีเจตนาที่จะมาประจานเอาเขามาแขวนนะคะเพียงแค่ ส่งสัญญาณเตือนกันเนาะเราจะได้เป็นมิตรภาพจักรวาลชาลีซึ่งกันและกันแบบ มีแบบยังไงอะ มีความเคารพซึ่งกันและกันเท่านั้นนะคะ ใดๆเลยนิวก็จะมาแถลงข่าวหลักๆเลยนะคะ ก็คือนิวก็ให้ความสนับสนุนนะคะ บรรดาเพจน้องๆนะคะ นิวคิดว่านิวอายุมากแล้ว บรรดาน้องๆที่ทำคลิปแล้วก็ทำคลิปคู่จิ้นแบบน่ารักในจักรวาลของน้องแน็กชาลีนะคะ แล้วก็มีการขึ้นไลฟ์เม้าท์มอยแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะ แบบน่ารักน่ารักนะคะ ซึ่งมันก็ เป็นพลังบวกแล้วก็เพิ่มแสงเพิ่มพลังบวกให้กับเมียนตัวเองที่จิ้นกับน้องแน็กชาลีนะคะ ตรงนี้นิวก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ นิวก็จะคอยไปให้กำลังใจอยู่เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้นิวก็อยากจะมาแจ้งเอาไว้นะคะ ส่วนด้อมอื่น เมนของท่านที่คุณติดตามอยู่นะคะ นิวจะบอกว่าถ้าเกิดมีปัญหากันนิวจะไม่เข้าไปก้าวก่าย แต่ถ้าเกิดว่า เมนในจักรวาล ยังไงอะ เมนในจักรวาลของน้องชาลีนะคะ ที่เกิดประเด็นนะคะ มีประเด็นอย่างเช่นน้องจินก่อนหน้านี้ที่มีประเด็นกับฮาน่าแล้วก็คุณไม้นะคะ ไม้เนาะ แล้วก็ถึงขั้นแบบลงข่าว ตรงนั้นน่ะนิวจะออกมาช่วยโต้แย้งว่าไม่สมควรไม่เหมาะสมไม่แฟร์สำหรับน้องจินเนาะ เพราะว่านู่นนี่นั่นเพราะนิวเคยทำมาแล้ว ในเรื่องของ น้องชาเย็น เรื่องข้าวต้มมัดเนาะ แต่ตรงนั้นนิวไม่ทัน แต่นิวก็จะไปให้กำลังใจน้องตามเพจสื่อต่างๆ ไปโต้แย้งว่าทำไมถึงมาว่าน้อง อันนี้นิวจะช่วยถ้าเกิดในมุมมองของลักษณะที่ว่า จักรวาลของน้องชาลีโดน แบบว่าโดนเอาไปพูด โดนเอาไปแบบใช้เป็นจุดนะคะ จุดอ่อนในการที่ทำให้ น้องแน็กชาลี คนในจักรวาลของน้องแน็กชาลีโดนตำหนิโดนว่าในสื่อสังคมต่างๆนะคะ ตรงเนี้ยนิวจะออกมาโต้แย้ง แต่ต้องมีเหตุผลนะคะ ในรูปแบบตามความเป็นจริง แต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาดราม่ากันเฉพาะกลุ่มด้อมกันเนี่ยภายในนิวก็จะไม่ยุ่งนิวถือว่าทุกคนมีมุมมองมีความชอบที่แตกต่างกันนะคะ ตรงนี้นิวจะไม่เข้าไปยุ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดกรณีอย่างน้องจินนะคะ แล้วก็น้องชายเย็นที่โดนดราม่าเรื่องข้าวต้มมัดนู่นนี่นั่นนะคะ นิวก็ยินดีนะคะ ออกมาชี้แบบช่วยแบบน้องเต็มที่ช่วยแบบ ทำคลิปโต้แย้งเนาะ เพราะฉะนั้นโปรดเข้าใจนิวด้วยนะคะ นิวค่อนข้างที่จะชัดเจน และนิวก็รักทุกคน ต่อให้เขาตำหนินิวยังไงก็ไม่ได้ทำให้นิวไม่รักไม่เอ็นดูเมนของเขานะคะ เพราะว่ามุมมองของเราแตกต่างกัน และนิวก็เข้าใจในมุมมองของคุณที่มีความแตกต่างกัน สรุปแล้วเราไม่รู้จักกันนะคะ แต่ความรู้สึกความอินนิวเข้าใจ เพราะฉะนั้นนิวจะปล่อยผ่านนะคะ ยังไงก็เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ นิวก็อยากจะทำคลิปแจ้งเอาไว้นะคะสำหรับ คลิปนี้ปีนี้เป็นปีแรกของการเริ่มต้นเนาะปี 2025 ค่ะ ใดๆเลยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขแล้วก็ร่วมนะคะ พักดราม่าด้อมจิ้นเอาไว้ก่อน มาส่งกำลังใจให้น้องแน็กชาลีของเรา ไปแบบในรูปแบบของเขา เขามีสูตรในการจัดการปัญหาของเขา แล้วก็ต้องร่วมมือในการนั่งทับมือเอาไว้ค่ะ นั่งทับมือตัวเองเอาไว้แน่น ๆ นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องแน็กชาลีเขาเนาะ ใดๆเลยต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆจ๋า ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ